เข้ามาทำธุรกิจแอมเวย์และไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ก็ประสบความสำเร็จได้ มันคือคำโกหกครับ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จมันต้องลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแรง ลงทุนเรื่องเวลา ลงทุนเรื่องเงินของเรา ทุกอย่างล้วนเป็นการลงทุนครับ แต่การลงทุนในธุรกิจแอมเวย์นะครับ เราไม่ต้องลงทุนจำนวนเงินที่เยอะเหมือนธุรกิจอื่น เรามีเงิน เก้าร้อย บาท เราก็สามารถเริ่มต้นเข้ามาเป็น partner ทำธุรกิจกับแอมเวย์ได้แล้วครับ ทุกคนลองคิดดูถ้าเป็นธุรกิจอื่นทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเราจะไปซื้อแฟรนไชส์กับแบรนด์ต่างๆเนี่ย ทุกคนว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ครับ และ เก้าร้อย บาทในธุรกิจแอมเวย์เนี่ย ภายใน เก้าสิบ วันเราสามารถลาออกเอาเงินคืนได้ด้วยครับ ส่วนในเรื่องของสินค้า แอมเวย์ก็ไม่มีการบังคับว่าเราจะต้องซื้อเท่าไหร่ เราจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ตามความจำเป็นของเราได้เลยครับ และที่สำคัญถ้าเราซื้อไปใช้แล้วไม่พอใจเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวใหม่ หรือเปลี่ยนเป็นเงินคืนได้ครับ และแน่นอนครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้ เพราะนั้นนะครับเราก็ต้องลงทุนจัดเวลาเข้ามาเรียนรู้นะครับ สองถึงสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งการเรียนรู้ในออนไลน์ก็เรียนฟรีอีกด้วยครับ แต่ก็จะมีการเรียนรู้งานสัมมนาแบบออฟไลน์ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าบัตรเข้างานส่วนใหญ่ก็หลักร้อยครับ ทุกคนลองคิดดูถ้าเราจะเข้าไปเรียนรู้แบบงานออฟไลน์ เข้าสัมมนาในคอร์สต่างๆ ทุกคนคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ก็ราคาหลักพันขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นนะครับอย่าหวังว่าจะรวยง่ายๆ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากศึกษาธุรกิจแอมเวย์อยากที่จะเข้ามา join เป็น partner กับ แอมเวย์ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาหาผมได้เลยนะครับ